สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอที่ดินนะคะ ให้ชมค่ะ แปลงนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมค่ะ น้ำไม่ท่วมนะคะ รอดทุกรอบค่ะ สามารถสร้างบ้านทำที่พักอาศัยทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นที่ดินเปล่าค่ะทุกท่าน ที่ดินโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ขนาด 39 ตารางวาค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยวอยู่ที่บ้านกองทราย ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ทำเลดีอยู่ห่างจากถนนรอบเมืองเชียงใหม่ 350 เมตร ราคาแปลงนี้นะคะ 580,000 บาทค่ะ เป็นที่ดินเปล่าสำหรับสร้างบ้านนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และยังสามารถขอพิกัดเพิ่มเติมได้โดยตรงจากผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ท่านใดที่มองหาซื้ออยู่หรือว่าต้องการเก็บไว้เก็งกำไร เข้าไปชมแปลงจริงกันได้นะคะ อย่าลืมตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนด้วย สวัสดีค่ะ